เปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า Toyota Corolla Altis เอช อี วี รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปี ก่อนไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆจากช่อง car365 กันนะครับ โดยการเปิดตัวของ Corolla Altis เอช อี วี รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปีตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นการนำเอารุ่น Corolla Altis เอช อี วี Premium รุ่นปกติในราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท มาแต่งหน้าทาปากตกแต่งเป็นแบบสไตล์พิเศษครบรอบ หกสิบ ปี โดยสิ่งที่ถูกตกแต่งเพิ่มเข้าไปใหม่นั้นก็จะมีดังนี้นะครับ ได้สีตัวถังภายนอกสีขาวมุก Platinum White Pearl หลังคาสีดำ ได้กระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีดำเงา Piano Black กระจังด้านหน้าเป็นสีดำเงา Piano Black ได้ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สีเงิน วัสดุตกแต่งไฟตัดหมอกสีโครเมียมรมดำ ตกแต่งคิ้วฝาท้ายด้วยสีดำเงา Piano Black ได้ล้ออลอยสีเทาด้านขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ได้ป้ายสัญลักษณ์ หกสิบ ปี บริเวณแก้มหน้าด้านซ้ายและด้านขวา ได้เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังสีดำตัดกับสีขาวตกแต่งด้วยด้ายสีแดงเทา พร้อมสัญลักษณ์ หกสิบ ปี แบบปั๊มฝังลาย ได้ที่พักแขนด้านข้างหุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง แผงประตูด้านข้างหุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงมีกล่องเก็บของตรงคอนโซลกลางหุ้มด้วยหนังเดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดง ได้กล่องกุญแจพร้อม Certificate Apple AirTag และพวงกุญแจครบรอบ หกสิบ ปี และที่สำคัญนะครับ ราคานั้นเพิ่มขึ้นมาจากรุ่น เอช อี วี Premium ขึ้นมาอีก สองหมื่นห้าพัน บาท โดยรุ่นนี้นะครับก็จะมีราคานั้นอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท แต่สิทธิพิเศษนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบสีขาวหลังคาดำทาง Toyota ประเทศไทยนั้นเขาก็มีการเพิ่มออปชั่นเสริมเข้าไปเรียกว่า Special Highly Quality Wrapping Film จากทาง Toyota ประเทศไทยที่สามารถหุ้มตัวรถเปลี่ยนเป็นสีสติกเกอร์คุณภาพสูงให้เป็นสีเทา Laminate Grey โดยราคานั้นก็จะเพิ่มเข้าไปอีก ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท แต่ว่าจะสามารถทำได้เพียงแค่โชว์รูมละหนึ่งคันเท่านั้นนะครับ ใครอยากได้สีเทาออกแรมโบหน่อยก็ต้องรีบติดต่อกันไปนะครับ ส่วนทางด้านขุมพลังนั้นก็แน่นอนละครับว่าเป็นรุ่น เอช อี วี ก็จะมาพร้อมกับขุมพลังไฮบริดอย่างแน่นอน โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี เบนซิน สี่ สูบแถวเรียง Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์วขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ซีซี จุดระเบิดแบบ Atkinson Cycle พร้อมระบบวาล์วแปรผัน วี วี ที ไอ ที่กำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบแปด แรงม้าที่ ห้าพันสองร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นิวตันเมตรที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Permanent Magnet Synchronous Motor ที่กำลังสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบสอง แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยหกสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่แบบนิกเกิลเมทัลไฮไดนะครับ ยังไม่ใช่ลิเธียมไอออน ขนาด ยี่สิบแปด โมดูล หกจุดห้า แอมป์อาวเมื่อนำเครื่องยนต์มารวมกับมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ก็จะได้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้ากันเลยทีเดียว จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ อี ซี วี ที ขับเคลื่อนแบบล้อหน้า โดยอุปกรณ์ต่างๆที่น่าสนใจของรุ่นนี้ก็จะมีดังนี้นะครับ จะได้ไฟหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี พร้อมไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ไฟท้ายนั้นก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี ได้กระจกมองข้างที่สามารถปรับและพับเก็บได้ด้วยไฟฟ้าพร้อมมีไฟเลี้ยวในตัว มีระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าแบบอัตโนมัติ พร้อมยังสามารถปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้เองแบบอัตโนมัติ มาพร้อมกับกระจกบังลมด้านหน้าแบบกันเสียงรบกวน Acoustic Glass ด้านภายในนะครับ ก็จะมาพร้อมกับเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ได้หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้วที่สามารถรองรับระบบ Apple CarPlay Android Auto ได้ รองรับ Bluetooth ยู เอส บี ได้ มีลำโพงมาให้รอบคันทั้งหมด หก ตำแหน่ง ได้หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ เอ็ม ไอ ดี สี เจ็ด นิ้ว ได้เบรกมือไฟฟ้าพร้อมระบบ Auto Brake Hold ได้ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายแบบ Wireless Charger เบาะนั่งด้านหลังนั้นสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ พร้อมที่วางแขนและที่วางแก้วตรงกลาง และระบบเปิดประตูแบบอัจฉริยะ Push Start and Smart Entry ด้านระบบความปลอดภัยนะครับ ก็จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control ระบบเสริมแรงเบรก บี เอ ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ได้ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ได้สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเราเบรกแบบกระทันหัน มีระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer พร้อมสัญญาณการขโมย ได้สัญญาณเตือนการระยะจอดด้านท้าย ได้ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ด้านข้าง มีระบบเตือนขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ได้ระบบควบคุมความเร็วแบบอัตโนมัติ Cruise Control ธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่ Adaptive Cruise Control และที่สำคัญนะครับ รุ่นนี้ก็ยังได้ถุงลมนิรภัยมารอบคันทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นถุงลมคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยและก็หัวเข่าคนขับ ส่วนด้านการรับประกันคุณภาพตัวรถนะครับ ก็จะได้ดังนี้ ได้ฟรีค่าแรงใช้ระยะนาน ห้า ปี ได้การรับประกันคุณภาพตัวรถนาน ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร ได้การรับประกันระบบไฮบริดนาน ห้า ปี โดยไม่จำกัดระยะทาง และที่สำคัญนะครับ ใครที่กังวลว่าแบตเตอรี่ไฮบริดนั้นมันจะเสื่อมเร็วหรือเปล่า หมดคุณภาพหรือเปล่า ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขามีการรับประกันคุณภาพแบตเตอรี่ไฮบริดให้นานถึง สิบ ปี โดยไม่จำกัดระยะทางไม่กันอีกด้วย เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเปิดตัวเปิดราคาของเจ้า Toyota Corolla Altis รุ่นพิเศษครบรอบ หกสิบ ปีจากทาง Toyota เพื่อนๆคิดว่ามันสวยหรือไม่สวยอย่างไร คุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่กับเงินที่เพิ่มเข้าไป สองหมื่นห้าพัน บาท ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ
หากเพื่อนๆชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆกันนะครับ